โอเคนะทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในงานมัสยิดบาลายกูโบนะเข้ามาทางสี่แยกนะทำนะทุกคน นี่ เข้ามาจุดแรกก็จะเป็นร้านขนมจากเลยนะทุกคน จากด้านหน้าของมัสยิดนะ กำลังย่างนะทุกคน นี่
ยัง
จุดนี้กำลังซุ่มไฟนะ
กำลังซุ่มไฟครับ
<laughs> ซุ่มไฟซุ่มไฟ นี่ อันนี้ไกลสุกแล้วใช่ไหม ไกลแล้วไกลแล้วนี่ทุกคน
ไปเรื่อยๆขั้นตอนแรก
อันนี้
ขั้นตอนแรกไฟครับขั้นตอนแรกครับซุ่มไฟตรงนี้ขั้นตอนแรกครับ
นะ กัน ไฟ นะไฟนี่ดับไม่ได้แล้วนะ
ดับไม่ได้ครับ
<laughs>
ดับไม่ได้หมายความว่าต้องติดอยู่บนนี้ตลอดหลังวันเลยครับ
โอเคนี่ ใช้ถ่านอย่างดีด้วยนะ
ครับครับท่านอัดแข็งครับนี่ท่านอัดแข็ง
นี่ นะ
ท่านอัดแข็งครับตรงนี้ท่านอัด
โอเคนะนี่ จากนั้นก็เป็นการย่างนะทุกคน
ก็ย้ายไปเรื่อยๆ
นี่ทุกคนนะด้านในนู้นคือการห่อนะ นี่ขนมจาก นี่ โอเคนี่ อัสสลามุอะลัยกุมครับ นี่เวลาใกล้สุกแล้วก็คือขยับมาด้านนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ขนมจากนะ
มาทุกปลายแถวนี้
อ๋อนี่ขายดีมาก
ขายดีค่ะขายดีมากๆเลย
นะ ตั้งแต่เมื่อวานนะ
ตั้งแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่เมื่ออ๋อนะก่อนนะ
ขายตั้งแต่วันศุกร์
อ๋อก่อนงานด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคนี่ทุกคน
วันศุกร์ ถึงกับเมื่อคืน วัน ขายดีมากๆเลย
ก็ถือว่าเป็น signature ของงานนะ งานมัสยิดกับตรงงานก็คือขนมจากนะทุกคนนี่ นี่เสร็จแล้วนะ นี่ อันนี้ห่อแล้วนะ
นี่ค่ะนี่มัดละ20
นี่
บาทค่ะ
เอามันละ20 บาทนะ
4 ห่อ20
นี่ลูกค้ามาซื้อต่อเนื่องเลยนะทุกคน นี่
ขายดีมากๆ
<laughs> เอ้ นะทุกคน เสร็จแล้วแบบนี้นะโอเคมัดละ20ใช่ไหม20นะ นี่ ย้อนกลับมาดูว่างนี้ <laughs> กำลังย่างนะโอเค นี่ นี่ไก่สุกแล้วนะ โอเคนะคนเยอะจริงๆนะทุกคนโดยเฉพาะตรงขนมจากนะ
นี่ตรง นี่เขาผสมแป้งนะนี่ตรงนี้ผสมแป้งเลย
อ๋อนะ ด้านในผสมแป้งนะ
ผสมแป้งเลยครับ
ด้านหน้าก็เป็นการย่างนะย่างขนมจากนะเดี๋ยวเรามาดูด้านในนิดนึงนะ กำลังห่อพอดีเลยทุกคน นี่วิธีการห่อขนมจากนะ นี่ครับใส่แป้งนะ ใส่แป้งลงไปนะ นี่แบบนี้นะทุกคนจากนั้นก็นำมากลัด โอเคนี่ทุกคนนี่ ตัดเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้นะ นี่ครับได้มาแบบนี้นะทุกคนจากนั้นก็นำไปย่างนะด้านหน้า นี่ที่ห่อเสร็จแล้วนำไปย่างเลยนะ นั่นแหละ นี่แบบนี้นะนี่พร้อมย่างโอเค นี่ทีมห่านจากไหนนี่
ค่ะที่มาจากหมายล่าครับ
เอาหมายล่านะ
ครับหมายล่าหมายล่าที่มัสยิดไอ้ถูกมัสยิดนะ
อ๋อ
หมายความว่า ห่านส่วนรวม
เดี๋ยว